คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมฟังการบรรยายและปฏิบัติธรรม ณ หอธรรมทัศน์ ตึกสงฆ์อาพาธชั้น 5 โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ วันจันทร์ที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 เวลา 8:30 ถึง 16 นาฬิกา องค์บรรยายธรรม พระครูวินัยธรทรงศักดิ์ วิโนทกู หรือหลวงพ่อเอี้ยน หัวข้อเรื่องสติรักษาใจ ในโครงการธรรมทัศน์เพื่อชีวิต เวลา 8 นาฬิกา มีการทำวัตรสวดมนต์และลงทะเบียนในงานหลวงพ่อเอี้ยน ท่านมีเมตตา เทศนาธรรม และสอนปฏิบัติธรรม ตามแนวทางอานาปานสติ สายท่านพุทธทาส สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสำรองที่นั่งได้ที่ 081 883 8062 หรือ www.sarathamlanna.net มีอาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน